สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อไอวริณ ชนไพโรจน์ ผมสุสาทร อำพันทอง ผมบุญยสิทธิ์เพิ่มทองครับ ครับ วันนี้เราทำโครงการบอร์ดคิดไบต์สมองกลฝังตัวสำหรับนักเรียนพิการเรื่องเครื่องเตือนไฟป่าด้วยบอร์ดสมองกล ซึ่งโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ติดกับพื้นที่ป่าสาธารณะมากกว่า 1,000 ไร่ ในบริเวณโดยรอบมีหมู่บ้านมีชุมชนต่างๆ ที่อาศัยอยู่และก็โรงเรียน ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พวกผมได้จัดทำโครงงานนี้ขึ้น ซึ่งพื้นที่โดยรอบของโรงเรียนเป็นต้นไม้มีจำนวนเยอะมีใบไม้จำนวนมากทำให้ติดไฟได้เร็ว พวกผมจึงคิดจัดทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์เครื่องเตือนไฟป่าด้วยบอร์ดสมองกลขึ้น ในการเตรียมวัสดุอุปกรณ์และการเชื่อมต่อสายไฟต่างๆ ขั้นเตรียมวัสดุอุปกรณ์ การต่อสายไฟ การติดตั้งแผงวงจรเพื่อให้เกิดความคงทน การเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในกล่องควบคุม โดยการติดตั้งแผงวงจร การติดตั้งสวิตช์ไฟ การติดตั้ง charger การติดตั้งแบตเตอรี่ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 50 วัตต์ในการติดตั้ง และมีบอร์ดคิดไบต์ที่ 1 บอร์ด มี charger 1 เครื่อง มีสวิตช์ไฟ เบรกเกอร์ไฟ 2 ตัว ขั้นตอนการออกแบบขึ้นโครงขาตั้งเสาสัญญาณเซ็นเซอร์ โดยการใช้เหล็กในการเชื่อมเพื่อความแข็งแรง ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมและทดสอบสัญญาณเซ็นเซอร์ โดยการเขียนคำสั่งโค้ดและมีการกำหนดค่า ขั้นการเขียนโปรแกรมและทดสอบสัญญาณเซ็นเซอร์ มีการทดสอบระบบเซ็นเซอร์ การทำงานของเซ็นเซอร์ และจึงมีการติดตั้งทดสอบสถานที่จริง โดยกำหนดอุณหภูมิ กำหนดแสง เพื่อใช้ในการทดสอบโดยการทดสอบทั้งหมด 5 ครั้ง เริ่มการทดสอบโดยการจุดไฟ ระบบเซ็นเซอร์ประมวลผล ไฟกำลังลุกลามมายังเซ็นเซอร์พื้นที่แนวป้องกัน ระบบเซ็นเซอร์ทำงานเมื่ออุณหภูมิเกินค่าที่กำหนด โซลินอยด์วาล์วเปิดมีการแจ้งเตือน ผ่านไลน์ ระบบสปริงเกอร์ทำงาน 2 จุด ระยะห่างของสปริงเกอร์ 2 เมตร ระบบแจ้งเตือนผ่านไลน์และระบุตำแหน่งจุดเกิดเหตุ สามารถค้นหาระบุตำแหน่งจุดเกิดเหตุผ่านไลน์แอปพลิเคชัน การวัดอุณหภูมิขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ อุณหภูมิต่ำกว่าค่าที่กำหนดไว้คือ 45 องศา หากอุณหภูมิต่ำกว่า 45 องศา โซลินอยด์วาล์วปิด จากวิดีโอที่รับชม ระบบไฟ ระบบน้ำเปิดเมื่ออุณหภูมิเกิน 45 องศา ระบบสปริงเกอร์ทำงาน เมื่ออุณหภูมิต่ำกว่า 45 องศา ระบบก็จะปิด